ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมมาที่ โรง เนี่ยโรงขายข้าวปลูก
กลุ่มกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว
กลุ่มผู้ผลิต กลุ่มผู้ผลิต
ผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวบ้านสะเดาซ้าย
เมล็ดพันธุ์ข้าว บ้านสะเดาซ้าย
อ่า
ครับที่ผมมาขายตู้อบ ความร้อนต่ำ ที่ใช้อินฟราเรด ที่โฆษณาใน YouTube เรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นตัวที่สามติดอยู่ที่สะเดาซ้าย ซึ่งกลุ่มเนี้ยเขามีเครื่องคัดพันธุ์อยู่แล้ว
ผลิต
ตัว
ผลิตผลิตเมล็ดพันธุ์กลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับกรมของกรมการข้าว
อ่า
อ่า
กลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ส่งให้กับกรมการข้าว
ฮะ อ่ากรมการข้าว
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
พอได้ตู้อบมานี้ปุ๊บมันก็เข้าทางพอดีเพราะว่าไม่ต้องไปตาก ในเมื่อเรา ตู้อบเนี่ยมันอบหนึ่งได้สี่ที่เคยคุยให้ฟังนะครับ ข้าวจะงอกอัตรางอกดีมากขึ้นแล้วก็ข้าวสะอาดครับ ก็พี่นี่เขาเห็นเล็งเห็น แล้วก็กรรมการทุกคนก็ ลงมติ ว่าต้องใช้ตู้อบ ก็เลือกกัน ในอินเทอร์เน็ตใน YouTube เยอะแยะก็ ค่อยๆศึกษาไปเรื่อยก็มาเจอกับผมนี่แหละครับ ยนต์ผลดีนี่แหละครับซึ่งเรามีของให้ดูของจริงแล้วก็ไปดูที่ลาดยาวมาแล้ว ครับวันนี้ผมก็เลยมาส่งมอบ ก็ มาเล่าให้สมาชิกทุกท่านฟังว่าเรามีของดีต้องอวดหน่อยครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ครับอันนี้เป็นภาพรวมของตู้นะครับ ตู้นี้ขนาดห้าตัน ห้าตันก็ ห้าพัน กิโลข้าวเปลือกนั่นแหละครับ ถ้าเราคุยเป็นลูกบาศก์เมตรก็ สิบลูกบาศก์เมตร นี่เป็นรุ่นที่ใช้เทกองในบ่อนะครับ นี่ครับตะแกรง มีตะแกรงกันขยะ และบ่อ ครับแม่นี่เจ้าของก็ทำให้อย่างเนียบเลยนะเนี่ยต้องขอบคุณ ประธาน กลุ่มมากเลย โอ้โหอันนี้นะครับผมภูมิใจมากที่มาขายที่นี่ครับวันนั้นก็ไปหาผมที่โรงงานนะครับ ผมบอกว่ารับรองสวยแน่นอนเขาบอกแม่เฮียผมประทับใจมาก ตัวนี้สวยจริงๆโอเค ครับ ตรงนี้เป็น บ่อเทข้าวเปลือกนะครับ ซึ่ง ทาง เจ้าของ ชุมชนเนี่ยเขาบอกว่าขอเป็นบ่อแล้วกัน ผมก็เลยจัดให้ครับ นี่เป็นบ่อข้าวเปลือก ซึ่งทำอย่างสวยงาม นะครับมีตะแกรงกันขยะและบ่อเนี่ยลึก บ่อนี่ทางทางกลุ่มนี้ก็ทำสวยนะครับกว้างสองเมตรยาวสองเมตรลึกสองเมตรเลยครับ โอ้โหสุดยอดเลย อย่างนี้แหละครับเราเรียกว่า อยู่เป็น คือว่าอย่างเนี้ยผมทำอย่างนี้นะ ยกออกมาปุ๊บ ลงไปซ่อมได้เลย บางท่านนะครับ ทำแท่นเนี่ยยึดติดหมดเลย ซ่อมไม่ได้ ทำความสะอาดไม่ได้ อย่างนี้ ไม่ไม่ไม่ ทำงานยาก ครับ นี่ครับตอนนี้สวยมาก ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่โรตารี่นะครับ โรตารี่ตัวนี้ครับ นี่ สำหรับ เปิดข้าว ลงมาด้านล่าง เพื่อให้ข้าวที่มีความร้อนเนี่ยลงแล้วก็ ขึ้นไปเฟือนใหม่ ครับ อันนี้เราปรับด้วยอินเวอร์เตอร์นะครับ นิ่มนวล แล้วดูอุปกรณ์ดิครับ Heavy Duty ครับ นี่ครับ โรตารี่นี่ครับเป็นหัวใจ ถ้าเราปรับรอบไม่ได้นะครับ เราวิ่งเท่าเดิมเนี่ย เวลาความร้อนสูงหรือความร้อนต่ำหรือจะแห้งไม่แห้ง เราสามารถเล่นได้ ว่าจะรอบเร็วหน่อยช้าหน่อย ครับ แล้ว ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้จะทำให้การ input ขาเข้า output ขาออกเร็วขึ้น ครับ เดี๋ยวต่อไปดูอินฟราเรดนะครับ ครับ นี่พัดลม พัดลมนะครับ พัดลมระบาย ดูดความชื้นออกจากข้าวเปลือก นะครับ พอห้องอบเนี่ยร้อนข้าวก็จะมีเหงื่อครับ อันนี้ก็จะดูดความร้อนออก นี่แหละครับคือ เทคนิค เพราะถ้าเรา พัดลมเนี่ยเร็วเกินไป นะครับ ก็ดูดความร้อนทิ้ง ก็เสียเปลืองพลังงาน เปลืองการช้าเกินไป ก็ไม่ดี ไม่ ข้าวก็ ร้อนเกินไป นะครับ มันเราต้อง มีการปรับรอบที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามันมีอินเวอร์เตอร์สำหรับปรับรอบ ครับ นี่คือพัดลมนะครับ จะ control ห้องอบให้ความร้อนสม่ำเสมอ ที่พัดลมนี่แหละครับ แล้วเวลานะครับ นี่เป็น ทาง วิศวกรเขาบอกมานะครับ เมื่อเราอบได้ความชื้นที่พอใจแล้ว เช่นข้าวปลูกเนี่ยต้องอบที่ สิบสอง นะครับ สิบสอง สิบเอ็ด ครึ่ง สิบสอง ได้ ถ้าเป็นข้าวปลูก เอ๊ะ ถ้าเป็นข้าวสารธรรมดา ที่อบกันโรงสีใหญ่นะครับ ก็ สิบสี่ สิบสาม แต่ถ้าพันธุ์ข้าวต้อง สิบหนึ่ง หรือ สิบสอง นะครับ ครับ ต่อไปครับ นี่ครับ อินฟราเรดครับ นี่เป็น เกถังก๊าซหุงต้มนะครับ แอล พี จี อันนี้ คือ solenoid valve ครับ นี่หัวหนึ่ง หัว A นี่หัว B ครับ อันนี้คือ ตัว ควบคุมทรานซิสเตอร์ ควบคุมนะครับ ควบคุมการทำงานของ การจ่าย อินฟราเรดนะครับ แล้วนี่คือหัวอินฟราเรดนะครับ หัวที่หนึ่งคือหัวหลัก หัวที่สองนี่หัวเสริมนะครับ ใหม่ๆเปิดปุ๊บเนี่ยจะ ขึ้นคู่ แล้วพอวิ่งไปสักระยะหนึ่งตัว B จะดับ แล้วก็จะติด ถ้าความร้อนเนี่ย มันไม่ถึง สี่สิบห้า องศา ก็จะติดทั้งคู่ เมื่อถึง ห้าสิบ จะดับหนึ่งตัวเหลือหนึ่งตัวเรียงไว้ นี่แหละครับคือการ ประหยัดพลังงาน ซึ่งพิสูจน์ได้ครับ แล้วถามว่าอินฟราเรดคืออะไร อินฟราเรด คือตัวเปลี่ยนความร้อน ที่ใช้สำหรับ อุตสาหกรรมอาหารโดยเฉพาะ อาหารนะครับพวก พวกอาหารพวก สินค้า สุขภาพ เพราะอะไรครับ เพราะหนึ่ง ไม่มีกลิ่น เพราะว่า จากก๊าซเนี่ยไปเผาเซรามิกขึ้นมาเป็นสองเป็นคลื่นความร้อน ไม่มีควันครับ อบข้าวแล้วไม่มีกลิ่น ไม่มีควันดำ ครับ อันนี้เป็นจุดเด่นของมันครับ นะครับ แล้วทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เรารับประกันให้ท่าน หนึ่งปี นะครับ มีท่านผู้จัดการบอก เท่าแก่ขอสองปีได้ไหม บอกไม่มีปัญหา สองปีก็ได้เพราะมันต้องซ่อมอยู่แล้วยังไงผมก็ต้องมาซ่อมมาอยู่แล้ว นะครับแต่อุปกรณ์รับประกันปีหนึ่งแต่ดูแลสองปีก็ได้อันนี้ไม่ว่ากันเรายินดีครับ ครับก็ ก็ ตู้นี้ก็มีอยู่แค่เท่านี้แหละครับ ที่สองอย่างนี้สำคัญคือพัดลมอินฟราเรดแล้วก็โรตารี่นะครับ ครับก็มีอะไรถามมานะครับ ถามผมได้โทรมาก็ได้ครับตามเบอร์ข้างล่างนี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ครับวันนี้ผมจะอธิบาย เรื่องตู้ control นะครับ นี่เป็น ไฟ input นะครับขาเข้า อันนี้เป็นเปิดตู้นะครับ ตัวนี้คือตัวตั้งเวลา เช่นเราอบไปแล้ว สิบชั่วโมงเลยสักสี่ห้าชั่วโมงเราก็จะหยุดเราก็ตั้งไปเลยห้าชั่วโมง พอถึงเวลานั้นเครื่องจะปิดเอง คือไม่ต้องมานั่งเฝ้าปิดสมมติมันจะเลิกสักสี่ทุ่มห้าทุ่มอย่างเนี้ยเราก็ไม่ต้องนั่งเฝ้า แต่เพียงขออย่างเดียวไฟฟ้าอย่าดับแล้วกัน นะครับก็ตัดระบบทั้งหมดนะครับทั้งแก๊สทั้งไฟตัดหมด นี่ครับความเคล็ดลับอยู่ตรงนี้ครับ นี่คืออุณหภูมิห้อง chamber ห้องอบนะครับ เราตั้งไว้ไม่เกินตั้งที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ พอความร้อนกว่า ห้าสิบ เครื่องจะตัดรีเลย์ดี solenoid valve ให้หยุด จ่าย แก๊สไปหนึ่งหัวอินฟราเรดใช้หัวเดียว ครับและตัวนี้คือ ตั้งอุณหภูมิของ หัว burner ครับคือที่ห้อง ห้องกำเนิดไฟเนี่ยเราตั้งเราจะตั้งไว้ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบ องศา คือเมื่อ ห้าสิบ ปุ๊บ อินเวอร์เตอร์ ก็โทษทีครับ เทอร์โมคัปเปิล จะทำงาน และจะสั่งไปที่ solenoid valve ให้ปิดก๊าซหนึ่งท่อ เหลือแต่หัวเดียวเลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ พอความร้อนถูกอบไปเรื่อยๆ ความร้อนต่ำกว่า สี่สิบห้า ปุ๊บ เทอร์โมคัปเปิลจะสั่งสัญญาณไปให้ ก๊าซ หัวอินฟราเรดหัวที่สองเปิด ทำให้รักษาอุณหภูมิในห้องอัด ห้องอบให้สม่ำเสมอ นั่นแหละครับทำให้ได้ข้าวที่สวยแล้วก็ใสสะอาด แล้วอัตรางอกสูงครับ จะบอกว่าสูง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นการอาจจะพูดเวอร์ไป เอาว่าสูงกว่าธรรมดาเยอะแล้วกัน แล้วข้าวมันนี่สวยผิวสีแดงชัดทุกรั่วเลยครับ ครับอันนี้ครับ ก๊าซหนึ่งก๊าซสอง ครับ ตัวนี้ที่ครับ ที่เป็นเคล็ดลับ โรตารี่ครับ เวลาเรา เอาข้าวออกจากตู้ เราปรับโรตารี่ให้เร็วนิดนึง ออกเร็วขึ้น แล้วก็เวลาเอาข้าวเราก็ปรับ ให้เร็วนิดนึงเพื่อจะให้ ข้าวลงเข้าตู้เร็วขึ้น แต่ เวลาเราอบครับ เราจะปรับ ให้ ช้าลงนิดนึง ให้เหมาะกับอุณหภูมินะครับไม่ใช่ แล้วตัวนี้ครับพัดลมครับ นี่แหละครับตัวประหยัด ก๊าซครับ เวลาข้าวเราเปียกมาก ไฟฟ้า ความร้อนสูง เราเปิดพัดลมที่ ห้าสิบเฮิรตซ์ ก็ทุกอย่างก็จะ ความร้อนก็จะเข้ามาแล้วก็ถูก ข้าวเนี่ยดูดซับไปแล้วออกไป เราจะไปวัดดูเลยว่าความร้อนที่ออกไปเนี่ย มันเหลือเท่าไหร่แล้วได้ใช้ไปเท่าไหร่ เมื่อเราอบไปสักสิบชั่วโมง ข้าวเปลือกเนี่ย มันแห้งไปแล้วครับเหลือสิบแปด อย่างเนี้ยสิบเจ็ดอย่างเนี้ยเราก็ เบาพัดลมครับ แต่โรตารี่เราไม่เบานะครับ เบาพัดลมข้าวก็จะถูก ดูดด้วย ลมเนี่ย ช้าลงนิ่มลง ความร้อนในห้องอบก็จะ สี่สิบห้าไม่เกิน นั่นแหละครับทำให้ ข้าวเราเนี่ยคุณภาพดี อันนี้เป็น จุดแข็งนะครับ ของเราแล้วผลประโยชน์ก็จะอยู่ที่เกษตรกรได้ข้าวเปลือกที่ คุณภาพดีอัตรางอกสูง เวลาไปสีนะครับยิวก็ดีกว่า มีข้าวต้นมากกว่า ข้าวท่อนน้อยกว่าแล้วผิวสวยสะอาด ขอบคุณมากครับ <laughs>